สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงครั้งกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในวันนี้นั้นมีอีเวนต์ใหม่เข้ามา แล้วก็ของรางวัลก็คือ Title นะคะ Title บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาหรอก แต่ว่าสำหรับของรางวัลรอบนี้นั้นก็คือพวกชื่อหรือว่าคำที่เอาไปใช้แต่ง guild card ใหม่นั่นเอง ก็ของรางวัลสำหรับอีเวนต์นี้จะเป็นชื่อใหม่ title ใหม่ตั้งแต่คำนี้ค่ะ ไปจนถึงหน้าสุดท้ายเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้แต่ง guild card quest นี้อาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้ แต่ว่ามีความท้าทายค่ะ เพราะว่าอีเวนต์คราวนี้นั่นก็คือ quest สู้กับเจ้าตัวเงินและตัวทองนะคะ อันนี้จริงต้องบอกว่าตัวทองและตัวเงิน ราธารอสเงินเขาจะโผล่ออกมาตอนที่ราเทียนเนี่ยเลือดน้อยๆละ โอเค เซตที่แพนจะใส่ในวันนี้จะเป็นเซตปืน piercing นะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าแพงอาจจะตายได้ สำหรับใครที่อยากรู้แค่ว่าของรางวัลมีอะไรก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากจะชมบรรยากาศการตายหรือว่าการล่า monster เนี่ยก็ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ラッキーエシモン。
นี่เนาะ
スニューラ
อันนี้เลย
クライキ。
แพงจะเก็บทุกอย่างไว้ใช้กับราธารอสเนาะ ครั้งแรกที่แพงสู้เนี่ย แพงได้ราเทียนมงเล็ก แล้วก็ราธารอสมงใหญ่ แพงก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาฟิกหรือเปล่า ต้องใช้ทุกอย่างที่มีค่ะ เพราะว่ามันตีแรงมากจริง ก็ดอกเดียวแพงอาจจะตายได้ ขอไปเก็บของก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ไปน้องแมว เอาล่ะ ส่วนใหญ่แพงจะใช้เคาน์เตอร์เพื่อหลบท่านะคะ ถ้าโดนก็เป็นโบนัสเนาะ ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร ขอแค่หลบได้ก็พอเนาะ โอเคค่ะ ก็ จุดอ่อนของเขาจะอยู่ที่โคนหางเนาะ เหมือนคลิปที่แพงเคยทำให้ดู แต่ว่าแพงก็จะยิงหัว พยายามจะยิงหัว เพื่อให้หัวเขาแตกก่อนนะคะ ไม่งั้นต้องรอเข้าโหมด เงาเพลิง ให้คอเขาฟ้าก่อน ไม่อยากเสี่ยงโดนตี แพงจำได้ว่าครั้งแรกที่แพงสู้กับเขาชนะเนี่ย แพงใช้ ปืน normal เนาะ เดี๋ยวรอบนี้ขอลองมั่ง 3ทีปะ เนี่ยค่ะ โหมดนี้เราจะตีเขาเข้าแรงมาก แรงไหมล่ะ ขอหน่อย เอาแหละ ตัวละหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดิ ท่าพ่นไฟอยู่ไหนลูก เดี๋ยวหนูพ่นไฟให้ดูหน่อย โอเค ชนไปเลยละกัน 1 2 แพงเก็บอีกอันไว้ให้ตัวผู้นะคะ เก็บไว้ให้ราธาลอสเนาะ น่าจะปวดหัวกว่าราเทียนเยอะเลย อีกสิ่งที่แพงแนะนำให้มาคือเตรียมแฟลชไว้ด้วยนะคะ ในคลิปแพงอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนัก เพราะว่าแพงใช้สมาธินะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ มีอะไรสงสัยถามไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ ยิงเร็ว ยิงเร็ว ไม่ยิงอ่ะ โอเค ยิงแล้ว เนี่ยค่ะ พอเทียนเขาใกล้ตายเนี่ย ราธาลอสจะโผล่มาละ ใจเย็น ราธาลอสตัวใหญ่กว่าจริงๆด้วย ดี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 ทำดีทำดี โอเค แพงรอราเทียนใกล้ตายนะคะ น่าจะใกล้จับได้ ตีกันตีกันตีกัน ตีกันตีกันอ่ะ ลงไม่ลงหือจะลงไม่ลง ลงมาเร็ว หนึ่ง สอง เฮ้ย เร็วๆ ลงมา โอเคค่ะ โอเค จับเทียนได้หนึ่ง มา ทีนี้เราทะเลาะบ้าง มา เขาเข้าโหมดนี้แล้วเนาะ มาเร็ว มันเป็นความคิดที่ถูกหรือเปล่านะ รับเปล่า รับ โอเค รับเร็ว ลงมานอนเร็ว ดีมาก ดีมาก ทำดีมาก ระหว่างนี้แพงก็จะโดนไวรัสแพงฆ่าไปเรื่อยๆนะ <laughs> แพงควรจะรอให้นี่มันเต็มก่อนดีไหมนะ ไม่เป็นไร นิดนึงนิดนึง หัวทิ่มอะ ปลาอะ เต็มหน้า โอ๊ย นั่นแหละค่ะ ความแรง มาไหนๆก็ไหนๆแพงเติมกระสุนเติมกับดักเลยแล้วกัน ข้อเสียอย่างหนึ่งอย่างใหญ่หลวงของปืนแพงคือแพงไม่สามารถที่จะเดินยิงได้นะคะ แต่ว่าแล้วแต่ถนัดเนาะมันคือเสี้ยววิ แต่บางทีเสี้ยววินั้นก็ช่วยชีวิตได้สำหรับบางคนเนาะ โอเค มานี่เร็ว ไม่มาเพราะว่าเขาบินอยู่นะคะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็ล้มเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ได้ขี่เขานะคะ ตัวใหญ่มากอะทุกคน คือตัวใหญ่จนกระทั่งแบบแพงหลบไอ้ท่านั้นไม่พ้นอะ ขี่ได้แล้วค่ะ จังหวะนี้แหละที่แพงรอคอย หนึ่ง สอง อีกบงสาม นี่เนี่ย แรงมากนะคะท่าเนี้ย แรงประมาณนี้แหละ หงายเงิบไป โอเคค่ะ เขาใกล้ตายแล้วค่ะทุกคน จังหวะนี้แหละ มาเร็ว เรียบร้อยค่ะ ทุลักทุเลพอสมควรเลยนะเนี่ย จริงๆคราวหน้าถ้าแพงมาอีกที แพงอาจจะใช้ปืน normal <laughs> มัน damage มันก็สะใจดีแหละทุกคน ตัวนี้เหมือนเขาจะแจกไซส์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ชอบกดไลค์ ใช่กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ